เฮ้ย ผมอีกแล้วล่ะ
เฮ้ย
คุณทดสอบบทเป็นยังไงบ้าง
คุณรู้ได้ยังไง
สายด่วน แม่คุณบอกป้าผม แล้วป้าก็บอกผม
แล้วคุณบังเอิญมาแถวนี้เหรอ
ก็ผมอยู่แถวนี้ อยากเจอหน้าคนคุ้นเคย ผมขึ้นรถเมล์2ต่อและเรียกแท็กซี่มาลงแถวนี้แต่ คุณสอบผ่านไหมล่ะ
เออ พวกเขาบอกว่าฉันต้องไปเรียน acting เนี่ย แม้แต่ละครน้ำเน่ายังไล่ฉันไปเรียน acting เลย
ผมจะซื้อชีสเบอร์เกอร์เลี้ยงคุณแล้วกัน แต่งบมีจำกัดนะ ไม่เกิน $7.84
<laughs> ฉันอยากทานชีสเบอร์เกอร์นะ เอาแต่ว่าฉันกำลังจะไปดินเนอร์กับแฮร์รี่นะ ไปด้วยกันสิ
ไม่ดีกว่า แล้วคุณกับ ช่างมันเถอะไม่ใช่เรื่องของผมนะ
ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมคุณถึงสนใจล่ะ
ผมไม่ได้สน
คุณไม่สน
แล้วทำไมผมต้องสน
ไม่รู้สิ แล้วทำไมคุณต้องสนล่ะ
ผม คือ ผมไม่รู้สิ
เสียดายนะที่คุณไม่ไปกับเรา ฉันไปก่อนนะพ่อเสือร้าย
ไปดูสิว่าเพื่อน ตามไปเลย
เฮ้ยจะรีบไปไหนแล้วคนสวยรอก่อนสิ
ไปไหน
รอเดี๋ยว
คุณนี่ขยันหาเรื่องใส่ตัวจังนะ
คุณก็ขยันมาช่วยชีวิตที่จังเลยนะ ฉันว่าฉันมีซูเปอร์ฮีโร่สะกดรอยตามนะ
ผมอยู่แถวบ้านคุณนี่
คุณเนี่ย น่าทึ่งจริงๆ
บางคนเขาไม่คิดอย่างคุณ
แต่คุณดีจริงๆ
ดีจังมีคนปลื้มเรา
คราวนี้ฉันต้องบอกขอบคุณหรือเปล่าคะ
เดี๋ยว